อ๋อแม่โทรมา ฮัลโหลแม่
ฮัลโหลไอ้ปื๊ดเย็นเนี่ยไปอยู่บ้านน้าก่อนนะแม่มีปัญหากับครอบครัวแม่
ทำไมอ่ะ เอ้า อะไรวะ
นี่คือเรื่องราวของเด็กชายปื๊ด เขาเป็นเด็กที่มีปัญหาทางครอบครัว พ่อแม่แยกทางกัน แม่เขาไปมีครอบครัวใหม่ ทำให้เด็กชายปื๊ดเครียดหนัก แม่ไม่ค่อยใส่ใจหรือให้ความสนใจ แม่จะชอบด่าว่าเขาอยู่บ่อยครั้ง ทำให้เด็กชายปื๊ดเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ และเก็บความกดดันไว้ในใจตลอดเวลา
ทำไมชีวิตต้องมาเจออย่างนี้ด้วยวะ ไม่เป็นไรขโมย อืมมีนี่ มันจะเป็นคนดีเพื่ออะไรวะ
เฮ้ยทำไรอ่ะ
เฮ้ยอย่ามายุ่ง
ปื๊ดมีพฤติกรรมที่ย่ำแย่มากขึ้นทุกวัน เขาใช้ความรุนแรงกับเพื่อน เขาอาละวาดในห้องเรียน บ่อยครั้งที่ชอบแกล้งเพื่อนจนทำให้เพื่อนในห้องไม่อยากยุ่งด้วย เขาเริ่มทำตัวเป็นนักเลงมากขึ้น
ครูคะหนูมีอะไรจะมาบอกค่ะ หนูเห็นไอ้ปื๊ดอะแกล้งไอ้จอร์จอยู่ค่ะ แล้วหนูก็เห็นไอ้ปื๊ดอะมันหยิบอะไรมาไม่รู้เหมือนเป็นซองสีขาวๆเนี่ยค่ะครู แล้วมันทำร้ายร่างกายกันด้วย
อืมไม่ได้แล้วคุณต้องทำอะไรสักอย่าง ไอ้ปืนอยู่ไหนแล้วตอนเนี้ย
ไปค่ะครูเดี๋ยวหนูพาไป
เฮ้ยปื้อทำไรอ่ะ
เฮ้ย เอาเปล่า
ไม่เอา
เอาเปล่า
ไม่เอาอ่ะ
เอาเรื่องของมึง
เพื่อนมึงเพื่อนมึงไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรอ่ะ ของเนี่ยมันไม่ดีนะเว้ย คุณปรับปรุงตัวได้แล้วนะเว้ย
อย่ามายุ่งเรื่องของกู
ได้
เลปื๊ดเธอทำอะไรของเธออะ
เฮ้ยอย่ามายุ่งเรื่อง เฮ้ย ทำไมชีวิตต้องมาเจอแบบนี้ด้วยวะ
เฮ้ยปื๊ดแล้วว่าสิ่งที่แกทำตอนเที่ยงอะมันเกินไปนะเว้ย แกควรมาขอโทษครูนะเว้ย เรารู้จักแกมาตั้งแต่เด็กอ่ะแกไม่ก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรนะเว้ยแต่ทำไมแกถึงเป็นแบบนี้วะ
ปื๊ดไม่เป็นไรนะเราเข้าใจแกว่าแกผ่านอะไรมาเยอะแต่เราอะอยากให้แกคิดใหม่จะทำอะไรให้คิดดีๆห่วงอนาคตตัวเองด้วยนะแก
เฮ้ยเพื่อนเราอยากไปขอโทษครูอ่ะ
ไปเรากลับไป
ครูครับ ผมอยากจะมาขอโทษในสิ่งที่ผมทำผิดไป ผมจะตั้งใจเรียนและเลิกยุ่งกับยาเสพติดแล้วครับ
ครูดีใจนะที่ปื๊ดคิดได้แบบนี้ แต่ครูขออย่างหนึ่งได้ไหม เรื่องครอบครัวของเธอน่ะ ครูรู้ว่าเธอเสียใจ เธอไม่อยากให้เป็นแบบนี้ แต่การใช้สารเสพติดที่เธอทำอยู่ตอนนี้ มันไม่ใช่หนทางแก้ไขปัญหาชีวิต เธอสามารถเลือกชีวิตตัวเองได้ เธอสามารถเป็นคนดีได้ ปื๊ดเธอยังมีครูที่หวังดีกับเธอนะ และยังมีเพื่อนที่คอยอยู่ข้างเธอตลอด
ขอบคุณมากครับครูผมสัญญาผมจะเป็นคนดีไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด แล้วครับ
ครูดีใจนะที่เธอคิดได้อะ
แกยังมีเราและมีครูที่คอยห่วงใยแกนะเราดีใจมากเลยที่แกคิดได้แกปรับปรุงตัวใหม่เราภูมิใจ
ไม่มีคำว่าสายเกินไปในการเริ่มต้นใหม่
เป็นเรื่องนั้นอยาก
ถ้าทำผิดแล้วกลับตัว ทุกคนย่อมให้อภัยเสมอ โรงเรียนวัดสุขไพรวัน ขอเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันและต่อต้านยาเสพติดในสถานศึกษา